โอ้น้ำใสไหลเอื่อยๆนะครับ สวยงามสวยงาม เช้าเช้า ของวันเสาร์ โอ้บัวเจ้าปีชายังไม่ งอกออกมาเลยนะครับ วันนี้ยังไม่มีบัวบานสะพรั่งนะครับ เนื่องจากเว้นวรรคไป จึงไม่ได้เห็นความสวยงาม ของบัวนะครับ เลี้ยงไก่ก่อนเด้อ ไก่ขันแอ๊กแกแลกแอ๊กแกแลก เลี้ยงไก่ก่อน โอ้นี่ ต้นไม้เถาวัลย์ พันธุ์ดีนะครับนี่ ปลูกไว้ตรงนี้นะครับถ้าใครอยากได้ นำไปปลูก เลี้ยง ได้เลยนะครับ โอ้สมัยก่อนที่เป็นดังๆกันนี่ ต้นเป็นแสนๆนะนี่ ไม่ใช่ถูกๆนะครับนี่ ไปละไปละเลี้ยงไก่ก่อนนะครับ เลี้ยงไก่ก่อนเด้อ เลี้ยงไก่ก่อน เลี้ยงไก่ก่อนเลี้ยงไก่ก่อน โอ้นี่ซอยลีลาวดีนะครับนี่ ต้นลีลาวดีเนี่ย ปลูกไว้ตรงนี้นะครับสร้างความสวยงามให้กับซอยนะครับ เลี้ยงไก่ก่อน โอ้ท่านชาวฝรั่งเพิ่นพัฒนา โอ้นี่สวยสวย ขอบันทึกเอาหน่อยครับ ผ่านไปทีไรก็เห็นตรงนี้สวย สวยงามสวยงามบันทึกเอาหน่อย สวยงาม ทองอุไรเรา สวย มีมวลแมลง ไต่ตอม แต่ก็ยังสวยงามอยู่ เสียงไก่ร้องแอ๊ะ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  โอ้นี่ดอก ตำลึงนะนี่ แม่ดอกตำลึงทองนะนี่ ตำลึงโอ้ดูดีก็สวยนะครับ อย่ามองข้ามเขานะครับ แม่ดอกตำลึง ดอกตำลึงทองนะเพื่อนไป ไปละไปละ ให้อาหารไก่ก่อน พระอาทิตย์อุทัย สาดส่องสวยงามครับ มาแล้วมาแล้ว มาลูกมา ไอ้ตีนจะเสียงขันแอ๊กแรกแอ๊กแรก อ่ะ โอ้นี่ข้าวค่ะ เดี๋ยวข้าโปรยให้ลูก ต้องเตะก่อน เตะก่อนไหนดูดิ ขันดิ ขันเอกเลยเอกดิ เร็วขันหน่อย ขันให้ฟังหน่อย เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ใจเย็น ขันก่อนขันก่อน เร็วขันให้ฟังหน่อยเร็ว ขันให้ฟังหน่อยเร็ว ขันให้ฟังหน่อย เอกเลยเอกเร็ว ขันให้ฟังหน่อยเร็ว นะโอเค